สวัสดีครับผมวันนี้มาพบมาพ้อกับไอ้บ่าวศรนี่แหละครับผม ไปยิงหนูครับสั่นตอกยิงหนูครับคือเก่าแล้วครับ ตอกคู่ใจสองคู่ กับ ปืนผาเขาครับไปครับ รับไปชมว่าบ่าวศร channel จะมีผลงานบ่มื้อนี้ครับ ไปครับ บ่ได้ไปเบิ่งหมายไว้ดอก แต่ว่าก็จะไปซุ่มๆนะครับ หามีป่าครับไปครับไปรับไปชมกันครับผม มาครับพี่น้อง มาสั่นตอกมานี่ เอาตอกคู่นี้นะมานี่ครับ วันนี้เอาตอก คู่นี้ล่ะครับ คู่ดำ เรามาครับก่อนที่สั่นต้องไปรีดแล้วกันนะครับ นี่ดอก กลางๆก่อนครับ เอ๊ะมันติดกันเลยมันขี้กันแล้วมันเสียงบดีครับ หนูกับเขาอยู่แต่ว่ามันเสียงบดีบ่ม่วน นะครับ คือเก่าแล้วครับ ไฟลงก่อนครับ ก่อนที่สั่นเท่ากับ เคาะก่อนครับ สามบาทสี่บาท ก็มีไขว่เก่าอยู่ครับ หอยหนูขวัดอยู่ เนี่ยน้อยหนูขวัดอยู่แต่ว่า อยู่บ่อยู่เขาก็ลองเบิ่งครับ แต่ว่านี่ดอกห้ามันอยู่ ลองมาครับลองมา ไฟลงกัน สั่นไปเอากระแนมเบิ่งไปเด้อครับ หลังเตือนหนูมาเงียบ คอยคานมาเอาไปเห็น มาครับพี่น้องมาเอาไหมเอาไหม จะพอพอจากตัวจะบ่มื้อนี้ ว้ายหนูมาบ่ฮัดแม่พี่น้อง หญ้าทิ้งดอกแดกดอกแดกอยู่เด้อ เสียงมาอีกแล้ว นี่พี่น้องมาแล้ว เก็บก่อนครับก่อน มาบอกกัน หนูหลายตัวพี่น้องหนูหลายตัว บ่เห็นครับบ่เห็นมันเมื่อกี้มันนั่งอยู่นี่ หนูมาอีกพี่น้องไปเห็น ไปครับเก็บหนู โอ้เห็นหนูหนูมาสองตัวสามตัว ไม่เห็นไหมพี่น้อง มันหกเลย ที่แรกมาตัวนี้ โผล่หน้ามาหน่อยหนึ่งมาถอนบนยิง บัดนี้มาอยู่ไกลกว่าเก่า เอาไหมครับเอาไหมไป บ่าวศรขออนุญาตเอาหนูกันเด้อครับ เสียงก็มีตัวใหญ่แท้นะ ลองลุ้นๆนะครับพี่น้อง กำลังดื้อ เอาหนูกันครับ อ่าก็ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้ นะครับขออนุญาตเอาหนูกันเด้อ อ่าครับหมานอีกแล้ว ถึกนี่ครับ ก็แม่นขำ หมานครับหมานหมาน จุดดอกกันหมานหมานลูกดอกเขาก็ได้ ปืนเขาก็หมานหมานหมาน นะ ตามผลงานอีกครับ โอ้เกือบแม่นบ่มาเนาะ ไปครับย้ายมองเขาย้ายมอง พี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับ ใส่กำลังขี้ดื้อ โอ้เสียดาย มาใกล้ขนาดเลย แบต สิเบิดบ่าวศรเอ้ยบ่ได้ เปิดกล้องครับ แบตสิเบิดละเหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์นะ เอาครับ อันนี้ก็มันๆนะครับผมขออนุญาตเอาหนูกันเด้อครับ ครับ หนู ไล่ๆกันนะครับ หุ่นไล่ๆกันนี่แล้วด้วยไอ้กับน้องแล้วด้วยครับ ไอ้ครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับผม แบตกระจิเบิด ไว้ถ้าสรุปยอด แต้มน้ำกันนะครับ แบตที่เบิดบ่าวศรบ่ขอถ่ายคลิปเลยครับเด้อ มาครับพี่น้องสรุปผลงาน ให้ทำนี้แล้วครับ สองตัว ตอนนี้เป็นเวลาหาทุ่มแล้วครับ คู่ละ ในคู่ละตัวครับ ตัวที่สามนะค้านมาบ่าวศรยิงประทันโอ้ยเสียดายอยู่ ตัวที่รุ่นรุ่นนี่แหละครับรุ่นตัวใหญ่นี่แหละ อาจจะใหญ่กว่านี้ก็บ่จัก เสียดายอยู่ครับ ต่อเข้าไปสั่นมาแล้วมันซุ่ม เท่ากับ ตากไว้ในเด้อครับ ครับแขนไว้ ตากไว้ตากลมไว้เมื่ออื่นยำนั่นมันแห้งแล้วเราจังค่อยเก็บ ครับบ่าวศรก็ลากันไปส่ำนี้แล้วครับในเวลาหาทุ่มแล้ว ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวศรเป็นกำลังใจให้บ่าวศร เฮ็ดคลิปต่อไปนี้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ